สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องมนต์รักพระบ้านนะคะพี่ๆค่ะ EP นี้นะคะพี่ๆเป็น EP ที่ 61 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาททุกรายการเลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆค่าจัดส่งจะอยู่ที่ 50 บาทนะ พี่ๆที่เข้ามาชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะคะ ช่องทางการติดต่อของมนต์รักพระบ้านค่ะพี่ๆค่ะ พี่ๆสามารถโทรเบอร์ 0808518529 นะคะ ID Line mild_6947 ค่ะ หรือพี่ๆจะค้นหาผ่านหมายเลขมือถือนะคะ เบอร์นี้ได้เช่นกันค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะเรามาเริ่มรายการแรกของเราค่ะพี่ๆรายการแรกนะคะพี่ๆค่ะเป็นเต่านะคะของหลวงปู่แสงนะพี่ๆนะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ ได้พร้อมกล่องด้วยนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะ กล่องนะคะกล่องจะเป็นแบบนี้นะ ดูเต่านะคะ ด้านในนะคะพี่ๆค่ะด้านในจะเป็นแบบนี้นะหนูขออนุญาตนะคะ อันนี้จะเป็นเต่านะคะพี่ๆขานี่ค่ะด้าน ขออนุญาตนะคะนี่ค่ะ ข้างหลังนะคะพี่ๆใต้ท้องเต่าเนาะตาท้องเต่าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ เป็นของหลวงปู่แสงนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ มาค่ะรายการต่อไปเลยนะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่2ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่2นะคะพี่ๆอันนี้หนูไม่ทราบชื่อนะพี่ๆนะขออภัยค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ค่ะ ด้านหลังค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะอันนี้พี่ๆจะได้พร้อมกรอบด้วยนะคะกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะรายการนี้รายการที่3ค่ะเป็นชินราชใบเสมานะคะพี่ๆค่ะได้พร้อมกรอบนะกรอบกันน้ำกันฝุ่นได้นะคะพี่ๆด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะภาพไม่ชัดตรงไหนนะคะพี่ๆค่ะหนูขออภัยค่ะถ้าพี่ๆสนใจนะคะสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะมาค่ะรายการต่อไปค่ะรายการนี้รายการที่4ค่ะเป็นเหรียญนะคะใบเสมาค่ะพี่ๆค่ะใบเสมาของหลวงปู่ทวดนะวัดช้างให้ค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยค่ะกรอบกันน้ำกันฝุ่นได้นะด้านหลังค่ะด้านหลังมีหลวงปู่ทิมนะคะอยู่ด้านหลังค่ะพี่ๆนี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้ค่ะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ รายการนี้รายการที่5นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อแก้วเนาะพี่ๆเนาะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆขาได้กรอบนะกรอบกันน้ำกันฝุ่นได้นะคะพี่ๆขาด้านหลังค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่เลยค่ะ ภาพไม่ค่อยชัดนะคะพี่ๆขาเนื่องจากกรอบเนาะพี่ๆกรอบดูเก่าแล้วนะคะทำให้ มองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะมาค่ะรายการต่อไปเลยค่ะรายการนี้รายการที่6ค่ะเป็นชินราชนะคะใบเสมาเช่นกันนะคะองค์นี้จะเป็นสีดำนะพี่ๆนะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้กรอบกันน้ำกันฝุ่นได้นะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่7นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่7นะเป็นเหรียญฉลุนะคะของหลวงพุทธโสธรนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยเนาะได้พร้อมกรอบด้วยนะคะสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะด้านหน้านะ ด้านหลังค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้ค่ะมาค่ะรายการต่อไปค่ะรายการนี้รายการที่8นะอันนี้หนูไม่ทราบชื่อนะคะพี่ๆค่ะหนูขออภัยนะนี่เลยค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้ค่ะมาค่ะรายการต่อไปรายการนี้รายการที่9นะคะ เป็นพระกิ่งค่ะพี่ๆค่ะอันนี้หนูไม่ทราบที่นะหนูขออภัยค่ะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะอันนี้ได้พร้อมกรอบนะคะพี่ๆค่ะอาจจะมองไม่เห็นนะคะพี่ๆเพราะว่ากล่องบังแสงพอดีเนาะกรอบบังแสงพอดีค่ะทำให้ มองไม่ค่อยชัดเนาะนี่ค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะอันนี้ได้พร้อมกรอบนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะนี่เป็นภาพถ่ายนะคะของหลวงปู่พรหมนะคะหลวงพ่อพรหมเนาะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆด้านหน้าจะเป็นภาพถ่ายเนาะนี่ค่ะหลวงพ่อพรหมนะนี่ค่ะได้พร้อมกรอบค่ะด้านหลังมีตะกรุดนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะ แผ่นทองแดงแผ่นเงินแล้วก็แผ่นทองเนาะนี่ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะรายการนี้รายการที่11นะคะเป็นพระนางพญาค่ะพี่ๆค่ะนี่เป็นพระนางพญานะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะ รายการนี้นะ รายการที่ 11 นะคะ พี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะ สามารถแอดไลน์นะคะ หรือว่าโทรมานะคะ ช่องทางการติดต่อบอกข้างต้นแล้วนะ หนูจะบอกท้ายคลิปอีกหนึ่งรอบนะคะ พี่ๆคะมาค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 12 นะ เป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อแช่มนะคะ วัดหลองภูเก็ตนะพี่ๆนะ ถ้าผิดพลาดหนูขออภัยนะคะ วัดฉลองภูเก็ตเนาะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะอันนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ รายการนี้ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะ รายการนี้รายการที่ 13 นะ เป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญเปียกเนื้อเปียกทองนะพี่ๆเป็นเหรียญกลมนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 14 นะ เป็นรูปหล่อนะคะของหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนี่นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ กรอบนะคะ พี่ๆค่ะทำให้อาจจะมองไม่เห็นด้านหลังเนาะนี่ค่ะ กรอบมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ฐานก็มองไม่เห็นนะพี่ๆนะทำให้เห็นแต่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้มีกรอบนะคะ หนูไม่สามารถเอาออกมาให้ดูได้นะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆอันนี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆค่ะเป็นพระกิ่งของหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานนะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะเป็นองค์สีทองนะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ รายการนี้ค่ะ ฐานนะคะ ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ ภาพไม่ชัดนะคะ พี่ๆค่ะหนูขออภัยนะพี่ๆนะ นี่เลยค่ะ ได้ยินเสียงเครื่องบินนะคะ พี่ๆหนูขออภัยนะ มาค่ะพี่ๆคะเรามาต่อกันนะคะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 16 นะ เป็นรูปหล่อนะคะ พี่ๆคะหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆนี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าให้ชมอีกหนึ่งรอบค่ะ ฐานค่ะพี่ๆคะฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆคะรายการนี้รายการที่17นะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่17นะคะ เป็นครูบาศรีชัยนะพี่ๆนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะมีกรอบให้นะพี่ๆนะสวยๆเลยนะคะนี่เลยค่ะ มีฝังทองนะคะพี่ๆเรียกว่าปิดทองนะคะพี่ๆขออภัยค่ะมีปิดทองนะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะนี่ได้พร้อมกรอบนะคะพี่ๆนี่ให้ดูด้านหน้าอีกหนึ่งรอบนะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้เลยนะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะรายการนี้รายการที่19นะ18ค่ะพี่ๆขออภัยรายการนี้รายการที่18นะอันนี้หนูไม่ทราบชื่อนะพี่ๆนะหนูขออภัยค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เนาะนี่ค่ะเป็นพระปิดตานะคะนี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ มาค่ะต่อกันรายการต่อไปรายการที่19นะพี่ๆนะเป็นพระอัฏฐารสนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะได้พร้อมกรอบนะกันน้ำกันฝุ่นได้ค่ะด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะภาพไม่ชัดตรงไหนนะคะพี่ๆหนูขออภัยจริงๆค่ะ นี่เลยนะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่20นะรายการนี้รายการที่20ค่ะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆค่ะของหลวงพ่อกวยนะวัดโคสิตารามนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะ นี่เลยนะโอ้ภาพไม่ค่อยชัดเลยพี่ๆหนูขออภัยนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยค่ะฐานนะคะพี่ๆคะฐานจะเป็นแบบนี้นะคะฐานจะมีหนุมานนะคะอยู่ตรงฐานนะพี่ๆนี่เลยค่ะองค์นี้นะคะรายการนี้รายการที่20นะมาค่ะรายการต่อไปค่ะรายการนี้รายการที่21นะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนี่เลยค่ะได้พร้อมกรอบนะกันน้ำกันฝุ่นได้นะคะพี่ๆค่ะด้านหลังนะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆสนใจรายการใดชอบรายการใดนะสามารถแอดไลน์นะคะหรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้นะพี่ๆนะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ก่อนเช่นกันนะคะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่22นะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่22ค่ะ เป็นเหรียญนะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนะ ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะ ด้านหน้าค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะได้กรอบกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะพี่ๆนะ ภาพไม่ชัดหนูขออภัยค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปนะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่23นะพี่ๆนะเป็นพระพุทธนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ด้านหน้านะคะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะเป็นพระพุทธโสธรนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะด้านหลังจะมีพิมพ์อยู่นะ นี่เลยค่ะ ฐานนะพี่ๆฐานจะเป็นแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้ค่ะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่24นะเป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะได้พร้อมกรอบนะคะกรอบเป็นสี เขาเรียกสีโอรสค่ะพี่ๆค่ะกรอบเป็นสีโอรสเนาะนี่ค่ะด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นสมเด็จองค์นี้นะคะสวยๆเลยค่ะมารายการต่อไปค่ะรายการนี้รายการที่20รายการนี้รายการที่25นะคะพี่ๆค่ะเป็น พระลีลานะพี่ๆถ้าผิดพลาดหนูขออภัยนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะได้พร้อมกรอบนะกรอบกันน้ำกันฝุ่นได้นะคะขออภัยค่ะกรอบกันน้ำกันฝุ่นได้นะพี่ๆนะด้านหลังค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะรายการนี้ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่26นะเป็นเต่านะคะหลวงปู่หลิวนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะ เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่ อะไรนะคะวัดไร่แตงทองใช่ไหมพี่ๆถ้าผิดพลาดหนูขออภัยนะนี่เลยค่ะ ด้านหน้านะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้ค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่27นะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆหนูไม่ทราบที่นะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะด้านหลังค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะด้านหน้าให้ชมอีกหนึ่งรอบค่ะ มาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่28นะพี่ๆนะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะพี่ๆขาด้านหน้านะคะนี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่ๆขาด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะนี่เลยค่ะ นี่นะคะรายการนี้นะมาค่ะรายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่29นะเป็นรูปหล่อนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะพี่ๆ อันนี้มีกรอบให้นะพี่ๆนะกรอบสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะภาพไม่ชัดนะคะพี่ๆหนูขออภัยจริงๆนะคะกรอบมัน โดนเหมือนโดนขูดโดนอะไรมานะพี่ๆนะทำให้มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะหนูขออภัยค่ะ นี่เลยค่ะมาค่ะรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่30นะเป็นจอบใหญ่นะคะพี่ๆค่ะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้ค่ะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะนี่เลยค่ะสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะนี่ค่ะด้านหน้านะคะ จบกันที่30รายการนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการใดนะพี่ๆนะพี่ๆสามารถแอดไลน์นะคะหรือว่าโทรเบอร์นะเบอร์โทร 08085185 นะคะ 8529 ค่ะพี่ๆ ID ไลน์จะเป็น mild_6947 นะหรือจะค้นหาผ่านหมายเลขมือถือนะคะเบอร์นี้ได้เช่นกันค่ะ 0808518529 นะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆค่ะมนต์รักพระบ้านทำผิดพลาดประการใดนะหนูขออภัยค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ